ตัวนี้นะคะอ่านบาร์โค้ดที่เป็น 1D แล้วก็ 2D ได้นะคะ นี่เป็นบาร์โค้ดแบบ 1D นะคะ หรือ 2D นะคะ สวัสดีค่ะ จากบริษัท RetailBusinessServices จำกัดค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัว Bluetooth Scanner นะคะ เป็นแบบ Ring Scan นะคะ ยี่ห้อ Generalscan นะคะ รุ่น GS-R 1500 BT HW นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะเป็น Bluetooth Scanner นะคะ หัวอ่านนะคะเป็นแบบ 2D นะคะ คือสามารถอ่านบาร์โค้ดที่เป็น 1D แล้วก็ 2D ได้ทุกรูปแบบนะคะ ตัวนี้มีน้ำหนักเบาค่ะน้ำหนักเพียง 50 กรัมนะคะ แบตเตอรี่นะคะ มีความจุอยู่ที่ 320 มิลลิแอมป์นะคะ ก็คือเปิดตรงนี้นะคะ ก็คือใส่แบตเตอรี่นะคะ นี่ก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่นะคะ เป็น Bluetooth 3.0 นะคะ แล้วก็เป็น USB เป็น Micro USB นะคะ ก็คือเปิดช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเสียบชาร์จนะคะ กับอะแดปเตอร์นะคะ เป็นอะแดปเตอร์ของมือถือได้นะคะ ทุกแบบนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows 8.1 ขึ้นไปนะคะ Android หรือว่า iOS นะคะ หรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ ที่เป็น Windows 8.1 ขึ้นไปที่มี Bluetooth นะคะ น้ำหนักเบาค่ะ อุปกรณ์นะคะที่มาในกล่องนะคะ ก็คือจะมีตัวเครื่องนะคะมีคู่มือนะคะที่เป็น Quick Guide นะคะ มีสายชาร์จนะคะที่เป็น Micro USB นะคะ คือไว้ชาร์จเนาะ เป็นใช้ร่วมกับตัวอะแดปเตอร์ทั่วไปนะคะของมือถือได้ค่ะ แล้วก็มีตัวเคสนะคะ ไว้กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็มีสายรัดสำรองนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั้งคนที่ถนัดขวาแล้วก็ถนัดซ้ายนะคะ ก็คือถ้าถนัดซ้ายเราก็บิดตัวสวมนิ้วนะคะ ให้ตัวสแกนนะคะ ชิดกับนิ้วโป้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ เหมือนกันค่ะ ก็คือบิดนะคะ แล้วก็ให้ตัวสแกนสีเหลืองเนี่ยติดกับนิ้วโป้งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ ร่วมกับสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัว Quick Start Guide นะคะ เป็นคู่มือนะคะ เป็นตัว Setting โดยเป็นการ Setting ด้วยบาร์โค้ดนะคะ การใช้งานร่วมกับตัวสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะคะ เราก็ไปที่การตั้งค่าตัวที่เป็น นี่ค่ะ Bluetooth HID Mode ค่ะ อันนี้คือใช้ได้กับทั้ง Android iOS แล้วก็ Windows นะคะ แล้วก็อ่าน ไปที่ตัวนี้นะคะ ตัว HID Mode นี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ สมาร์ทโฟนนะคะ ไปที่โหมดตั้งค่า ก็คือเปิด Bluetooth นะคะ ค่ะ แล้วก็รอเขา search device นะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็น GS ขีด barcode scanner BT 4.0 นะคะ เราก็กดให้เขา connect นะคะ โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว จากนั้นนะคะเราก็สามารถอ่านบาร์โค้ดนะคะได้นะคะ ก็คือลูกค้าก็สามารถใช้แอปนะคะของลูกค้าเองนะคะ หรือว่าจะเป็นแอปทดสอบที่เป็น Notepad หรือว่า Excel ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะคะ เปรียบเทียบได้นะคะ มันเหมือนคีย์บอร์ดค่ะ เหมือนเราคีย์บอร์ดนะคะ เหมือนเราคีย์ข้อมูลนะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นการยิงแทนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันนะคะ ตัวนี้นะคะอ่านบาร์โค้ดที่เป็น 1D แล้วก็ 2D ได้นะคะ นี่เป็นบาร์โค้ดแบบ 1D นะคะ หรือ 2D นะคะ ค่ะ นี่เป็นการทดสอบนะคะของ Ring Scan รุ่น GS-R 1500 BT HW 2D Barcode นะคะ ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือไปดูรูปได้นะคะ ในเว็บไซต์ของเรานะคะที่ www นะคะ .rbs.co.th นะคะ หรือ www นะคะ .anyworkanywhereanytime.com นะคะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 ค่ะ 743 4595 นะคะ ขอบคุณค่ะ